สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน นี่เฟิร์นที่พาให้ทุกคนมาเลยว่าเฟิร์นลงบ้านแต่ละครั้งมันแม่ดับไรไหมเฟิร์นมั่งนะ พี่แม่นี่แม่ของเฟิร์นนี่ง่ายค่อยมา แล้วก็แม่พี่ใหม่คุณหมูนะคะ แล้วก็ เด็กดับมาให้เป็นหมดนะ นี่โดนะคะ นี่โดหมู นี่โดหมู แล้วก็นี่เนื้อทุกคน แม่ล้างได้เรียบร้อยหมดแล้วถ้าแต่เนื้อนี่เรา2 โล แล้วก็เป็นไส้หมูนะคะ แล้วก็ไข่คุณซึ่งในตู้เย็นเฟิร์นของมันอย่างน้อยเลยเดี๋ยวเฟิร์นให้ทุกคนเลย <laughs> ว่าจะเต็มวันนั้นยังเหลือไม่เท่าไรแล้วนี่ยังเหลือแต่ปลาเกตเลยทุกคน นี่ยังเหลือแค่ปลาเกต แล้วก็นี่เฟิร์นวันนี้เฟิร์นเสือมึกมาพี่ไม้มันอยากกินมึกน้ำดำถึงว่าเสือมึก เนี่ย ของ ที่ซื้อไว้เราบ้านยังเหลือไก่นะคะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาแพ็คใส่ถุง ทุกคนเอาไปทำเป็นตัวอย่างได้นะคะ ทุกคนคะถ้าเราแพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่ห้องแข็งไว้ของมันจะสดอยู่ตลอดเวลา มาเรียกกันเลยว่าเฟิร์นเอาทำพันธุ์พืชนะคะ นี่ไส้นะคะ นี่เครื่องในทุกคนเนอะ นี่เครื่องในนะคะ ซึ่งเฟิร์นจะเอามาเชียดก่อน เฟิร์นจะเอามาเชียดกัน เราต้องเชียดแล้วก่อนนะคะทุกคนถึงเวลาเราเอาไปแช่ฟิตเวลาเราเตรียมมาเก่งเราก็แค่ลายน้ำแข็งเท่านั้นแหละ นี่เราเชียดตั้งไว้ก่อนถึงเดี๋ยวเราต้องเอาข้าวฟิต แต่ถ้าทำแบบนี้นะฝนบอกเลยว่าของจะอยู่ได้นานมากทุกคนเอ้ย ทำแบบนี้ เราเที่ยวไปพัดเที่ยวไปต้มเที่ยวไปทอด แม่ให้หมูมาละ3 โลทั้งโลทั้งไรพี่ อาเพ่ นี่เป็นหมูของรอบก้อนนะก็อยากกินไปหมดนะทุกคนนี่ วันที่ทำเด็ดเดี่ยวไว้ต่อเช้านี้หมูจุดก้อนนี่แต่แม่ให้มาจุดก้อน ให้ปีใหม่ล้างวันนี้เดียวเป๊ะ ทำไว้เรียบร้อยทุกคนเนอะ เราท้าเต็กเอามาเก่งอย่างเดียวเลย คุณจะทำไว้แบบนี้ตลอดเลย เพราะของมันจะสดและอยู่ได้เป็นเดือน ถ้าทำวันนี้แต่ถ้าเราแช่ในห้องฟิตแต่ห้องธรรมดาห้องเย็นธรรมดาของอยู่ได้ไม่กี่วันเนื้อเขียวหมด นี่เช็ดแบบนี้ทุกคน นี่ค่ะ นี่แกงได้แล้วสองแกงนี่ทุกคนเนอะ เป็ดลึง ใส่ถุง ทำมาตรงเนี้ยทำมาตรงนี้ สุดยากาศได้ดีบีบสุดยากาศอย่าให้มันหล่มข้าวมันจะได้ใส่ได้มามะ แล้วก็แม็ดสามที นี่ทำมาแบบนี้ค่ะ เชื่อนะทุกคนว่าถ้าทำแบบนี้ทุกคนกินได้นานแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ฟิต ค่อยเอ็นเดี๋ยวแช่ตู้เย็นเลย นี่ดูหมู นี่ลูกหมู นี่เป็นโดหมูทุกคน นี่เป็นก้าเป็นโดใช่ไหมเองนี่
ครับ
นี่ไว้ต้มได้ไว้แกงคั่ว คั่วพริกเทียม นี่ทุกคน กระดูกหมู โดหมูนี่ต้องแพ็คใส่ถุงหน่อยเองนี่
เบ่งเป็นแกงไง
ฮะ
ใส่ถุงนั้นนะเบ่งเป็นแกงไง นี่เลือโดไหวแกงได้แกงเลย เมล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ถุงนี้มันดีใจหมดไหม
หมดทีวะแต่ถ้าเป็นแกง
บนปุ่น ทำใช้แพ็คไว้วันนี้ทุกคน สุดยากาศได้อย่างดี ไม่เป็นไรน้ำเลือดมันออกแล้วตุ้งได้ ทำเหมือนแบบนี้ดีที่สุด ของมันสดตลอดเวลาเลยเวลาที่กินแล้วว่า เอามาลายน้ำแข็งนั้น อยากก๋วยเตี๋ยวดิ เห็นโดมหมูไหม ใส่ไป ตรงนี้มาว่าตรงนี้เดี๋ยวตามาที่ ดูใหญ่กันนะตรงนี้ สุดยอดก็ดี ทำไว้แบบนี้แบ่งมาเป็นแกงๆนี่เราจะเอามาใช้ง่ายทุกคนแต่ถ้าว่าเราทำไว้ ใส่ไว้ทีเดียวมันจืดหมดก็ว่าพอเราที่แกงถ้าเราเอาใช้ไม่หมดเราลายน้ำแข็งแล้วเด้อะไรแบบนั้นสิ ซึ่งกลายเป็นว่าเอามันมาล้างหลายหนหลายทีซึ่งมันจืดแต่เนี่ยนี่ เดี๋ยวเพ็กใส่ถุงมันเนี่ยทุกคน นี่เพ็กเอา
นี่
หืม ชิ้นนี้อะ
ไม่ใช่นี่ตั้งในคุมนี่เดี๋ยวเป๊กเลยนะ
ไข่นี่เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นได้เลย ไข่นี่ หมูนี่เดี๋ยวแบ่งใส่ถุงนี่ เนื้อสามชั้น เนื้อสามชั้น โอ้ แบบ3 โลมั้ง นี่เนื้อแดง นี่เนื้อแดง เดี๋ยวแพ็คเป็นถุงไว้ เอาออกมาใช้ทีละถุง เพราะถ้าเอาออกมาใช้ทั้งเพมันจืด
นั่นเนื้อสั้นมาว่าเนื้อโผ
น่าจะโผ เดี๋ยวแบ่ง
พี่เชียร์ได้ไหม อย่าเชียร์ปานนั้นเลย
เพื่อ
เชียร์ตามยาวเลย
เอามาดู เช็ดวันนี้เลย
เชียร์ได้ไหม
ไม่ซื้อได้แต่เอง
มันเชียร์ตามยาวอะ เชียร์นั้นเป็นชิ้นบาง มันพรวดที่เฉยอยู่นะ
ว่าน้ำผึ้งบนกว่าเต็มหมดทุกคนเนาะ แต่ไม่รู้จะเอาพรือ <laughs> แต่จริงรวยเลย เดี๋ยวมันไอ้โจ๊ะ ไม่รู้ตั้งกี่รังไม่ได้บอกกันเนาะ ไปใส่หมดเลย เจ็ดน้ำนี่เหรอ
เออ ชิ้นหน้าพอดี
เป็นนี้ได้ไหม ลองกินพอ นี่แหละทุกคนเออ เทคนิคอะ เวลาบางทีเฟิร์นไปร้านนัดอะนะ เฟิร์นจะซื้อมาถึงเฟิร์นจะมาแพ็ค ล้างให้เรียบร้อย ถึงเอามาแพ็คไว้ เพราะมันจะกินได้นาน แต่ถ้าเหมือนเราล้าง เหมือนเราใส่ทั้งถุงใหญ่เลย พอใส่ถุงใหญ่แบบนี้ ถึงเวลาที่เอามาใช้เราเอามาละลายน้ำแข็งทั้งเพ กลายเป็นว่าเนื้อมันจืดหมด เราต้องเอาแบ่งเป็นถุงเล็กๆ เล็กๆ ว่ะ ถุงเล็ก เอาแม็กเป็นร้อยอย่างนี้ เอาแม็กหมดเอง ใช่แม็กไงเดี๋ยว เดี๋ยวหยุดก่อนนะ นี่เนื้อสามชั้นทุกคน เนื้อสามชั้น ทำสามชิ้นไว้
สามชิ้นนะเนอะ
เออ มันนั่นว่า เวลาเราเอามาใช้มันหายดิ ขายหมูไม่ได้นะ
กันโจรอย่างนี้
<laughs> พี่หมายว่าโจรได้ก่อนนอนเนาะ โจรมาหน้าว่ามันจะโจรไปหลัง อุ้ย ดีพี่เดมันยังเดินได้อะ ตูดมันนั่นแหละ แต่ว่านะ
ลงเลยอะ ตายเหยียบเลย ยังเจย ยังเจยลง มาเกินแม่อะ
มาอันเนี้ยเรา3 โลแม่
กินไปตัน
เราจะวิทย์วันเนี้ยโอ้มาที่ตุ้งเล็กอะ
น่าจะหมูกรอบนะจำจะนั้นนะ
เนี่ยตามจริงตามแท็กซี่เรียกมัน
อืม
สามชั้นจ้าใช่เลย เนี่ยฝนจะแพ็คไว้ปะเนี่ยเคยเดียวไปทำเป็นตัวอย่างได้เลยแต่ว่าแช่ไว้ในห้องฟิตไอ้แข็ง พอที่กินเรามาลายน้ำแข็งทุกคน
ไม่เย่แบบกินนะ
ฮะ
ไปกินนะ
เนี่ย แต่ฝนในแม็กแบบเนียนกันน้ำเรื่องมันโอตัวเย็นมันคือ เห็นไหมคะทำไมแบบเนี้ยมันเรียบร้อยกันทุกคน หมูเนี่ยเองเอาไว้สักครึ่งไหม
ตัวเจ้าก็ทำเด็ดเดียวกับไอ้
แต่เช็ดไว้เลยนะเด็ดเดียวว่ะ
พัดเกลือไว้จ้ะ ฮะ
เด็ดเดียวว่ะ นี่เดี๋ยวทำเด็ดเดียวนะคะต่อเช้าเพราะมันเป็นหมูชุดก้อน
อืม
ตึงทีหลังก็มัวไปเที่ยวหาดใหญ่ไปเที่ยว ปรำกับไอ้ผ่านลงไปสอบตึงทีร่างกายมาบูกลับมาตึงหมูยับเรื่องนะถึงพูดว่าเดี๋ยวทำเด็ดเดียวว่า
เดี๋ยวต่อเจ้าก็ ทำเวลาทำต่อใต้
เช็ดไว้ก่อนนะ เช็ดไว้ก่อนนะเองมาเช็ดนะ เดี๋ยวค่อยเช็ดต่อเช้าว่านะทุกคนนะพี่หมายว่าได้ถ่ายให้เลยกันว่าฝืนทำหมูเด็ดเดียวนั้นใส่เลยพันพืชนะคะถึงนี้เราเอามาแช่ตู้เย็นดีนี่เอามาแพ็คใส่ตู้เย็น อันนี้ก็หยุดก่อนยังอยู่เลยนี่กินไปหมดเตีย นี่นะสามชั้น เนี่ยแพ็คไว้แบบนี้ทุกคน นี่ตำไว้แบบนี้ ใส่แบบนี้ได้มะวัน
ว่าอากาศร้อนๆใครอยากกินเหนียวน้ำเตเรียนเมาได้นะเรียนบ้านใกล้เรียนเคียง
ว่าใกล้เรือนเคียงเมาได้ อย่างเต็มหมด
เราไม่ห่วง ของกิน
มีทราย แต่ก็นี่ก็อีกรบก็ มีอยู่ยังมีปลาเกตด้วยก็ยังมีนั่นมึกน้องไม่ทำที่ นี่มึกไม่ทำที่ว่าเดี๋ยวก็ทำเวลานู่นทีเดียวเลยแช่มันแข็งอย่างเดียวเลย นี่แหละเป็นการถนอมอาหารที่ ฝืนทำนะส่วนมากถ้าทำแบบนี้มันจะสดดีทุกคนเพราะว่าเราเอามาใช้ที่เวียนถึงมันจะสดว่า
ตัวเนี่ยตัดย่างอะ
ฮะ
ตัวตัดย่างอะ
ไม่มันติดเป็นคนเขียนจ่าวันนี้ทุกคนเนอะ <laughs> เพราะว่าอีตำเลยถึงจับเกียงถึงมันชัดว่าเหมือนเราอีตำเลยแบบนี้มันจะชัด เดี๋ยวหาเทไว้ไข่ก่อน ไม่มีเทไว้ไข่แล้ว ทีนี้เอาไข่ไว้แล้วในตู้เย็น ถ้าไว้โนนี่ไข่มันเหลวหมด ถึงต้องเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น ถ้าไว้โนนี่สังเกตเลยว่าอากาศร้อนแบบนี้กันถึง ไอ้ห้องครัวเฟิร์นมันเป็นหลังคาสังสีอันทุกคนถึงตีหลังกลายเป็นว่าร้อน ร้อนถึงเหลวหมดนี่ ดับ แต่จริงมันต้องมีดาดรองนะมันตะกี้ นี่แหละส่วนมากฝนก็ว่าได้ ลงไปบ้านทีถึงแม่ก็ดับนู่นดับเนี่ยกัน เพราะบ้านฝนกับบ้านพี่ไม้อยู่ไม่ไกลกัน ประมาณโลได้ไหมโล2 โลได้ไหม
2 โล
เด็กบ้านเดียวกันนี่ เนี่ยพอลงไปทีถึงของกินทุกคนเออว่าไม่ใช่ต้องซื้อ เพราะไม่ซื้อไว้ให้ นี่จ้า แก้วมาแช่ตู้เย็น นี่ นี่แหละทุกคนเออเอาไปทำตามได้เลยแม้แต่ไข่ก็เหมือนแหละทุกคนก็ เอามาแช่ตู้เย็นนะถ้าไม่แช่ตู้เย็นไข่มันไม่สด นี่ นี่ยังเต็มหมดนี่ ของกินแพ้ยังไม่ได้กินหมอไปอาดใหญ่ยังไม่ได้กิน โอเคนะคะทุกคนถ้าว่าใครที่ทำตามก็เลยตามคลิปเลยคอยเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดติดตามเพจให้เฟิร์นด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจชื่อช่องว่าเฟิร์นนะคะทุกคนคอยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ